Maruhiro Sanke นะครับ Nisai 42 เซน male นะครับ ก็ อีเวนต์นี้นะครับก็เป็นปลามารุฮิโร่แบบ pure ๆนะครับ14 ตัวนะครับ แล้วก็เปิดประมูลวันละ 2 ตัวนะครับ 7 วันติดต่อกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นปลาที่มี ลวดลายนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ลาย เกือบจะเป็นลายประกวดนะครับ ตำแหน่งแดง ตำแหน่งดำนะครับ ไซส์ ดำก็ดูใหญ่ดีนะครับ มีคาซาเนซุมิขึ้นมาบนแดงตรงหัวไหล่หน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ดำปีเลยฮะ แล้วก็มีคาตาซุมินะครับกลางหลังข้ามหลังมา ครับมาเบรก <coughs> ครับตัวนี้ก็เป็นปลาที่มี ลวดลายนะครับ ถือว่าดีนะครับ ตัวผิวเขาเนี่ยก็ สไตล์มารุฮิโร่นะครับ ความเรียบร้อยของสีถือว่า แบ่งกันชัดเจนดีนะฮะ ตัวผู้เนี่ยจะมีความเหลืองบนใบหน้าบ้างนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีแรงช่วงชิ้นแรกนะครับ drop ลงไปหน่อย นะจากการนำเข้ามานะครับ ถอยลงไปนิดนึงนะครับ แต่ การ drop ในผืนนี้สามารถ con กลับมาได้นะใช้เวลานิดนึง ครับดำก็เป็นซูโบซุมิซะส่วนใหญ่นะครับ ลายสวยงามนะ pattern สีเขาก็จะ มารุฮิโร่นะครับ ก็จะมีความแตกต่างของผิวที่แต่ละ breeder ทำได้ไม่เหมือนกันนะครับ ซันเก้มารุฮิโร่42 เซน male นิไซ ผมครับ